สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับหนึ่งในต้นไม้ที่อยู่ในจีนัส Monstera เขาเป็นต้นไม้ที่มีความพิเศษก็คือใบของเขาจะมีรูเป็นลักษณะเหมือนรอยฉลุหรือหลุม จนนำมาสู่ชื่อไทยว่าพลูฉลุ สำหรับชื่อสามัญที่ฝรั่งมังค่าเรียกก็ชื่อว่า Swiss cheese vine หรือไม้เลื้อยที่มีใบเหมือนเจ้า Swiss cheese อยากรู้รายละเอียดตามไปดูมือเย็นในวันนี้ให้จบตอนนะครับ พลูฉลุมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Monstera adansonii คำว่า genus Monstera มาจากรากศัพท์ภาษาละตินแปลว่าใหญ่มหึมาหรือมีความผิดปกติเพราะฉะนั้นพอจะเดาได้ไหมครับว่าถ้าเราพูดถึงต้นไม้ในสกุลหรือ genus Monstera เราก็จะเดาได้เลยครับว่าต้นไม้ต้นนี้จะต้องมีขนาดใบที่ใหญ่หรือใบต้องมีความผิดแผกแตกต่างไปจากต้นไม้โดยปกติทั่วๆไปนั่นเองอย่างเช่นเจ้าพลูฉลุที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็ใบของเขาก็จะมีลักษณะเป็นรูหรือเป็นหลุมสำหรับชื่อชนิด adansonii ก็ตั้งให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์ชื่อแอนเดอร์สันนะครับที่เขาค้นพบมอนสเตอร่าชนิดนี้หรือพลูฉลุนั่นเองสำหรับชื่อสามัญของเขาหรือ common name นอกจากจะชื่อว่า Swiss cheese vine หรือไม้เลื้อยที่มีลักษณะใบคล้ายกับ Swiss cheese แล้วก็ยังมีอีกชื่อหนึ่งก็คือ Anderson Monstera ก็สามารถเรียกได้เช่นเดียวกันแล้วก็อาจจะมีชื่ออื่นในชื่อของ common name ว่าเป็น five hole plant นะครับก็ถ้าเราสังเกตดีๆก็นับไปผัดผาดก็จะมีอย่างน้อยห้าหลุมหรือรูฉลุห้ารูนั่นเอง นี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับพลูฉลุครับผมนักพฤกษศาสตร์ครับเขาอธิบายถึงการเกิดขึ้นของรูบนพลูฉลุว่าเป็นการปรับตัวของไม้จำพวกนี้ในป่าตามธรรมชาติเขาจะเป็นไม้อิงอาศัยที่เลื้อยพันไปกับต้นไม้ใหญ่ก็มีการออกแบบรูให้โปร่งขึ้นเพื่อที่จะทนลมแรงที่อาจจะมาปะทะกับใบตลอดจนทำให้มีแสงสามารถลอดส่องลงไปด้านล่างๆของต้นเขาได้ด้วย อันนี้จะเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเจ้าพลูฉลุเอาไว้คุยกันอบอกท่านอื่นๆได้อย่างสนุกสนานครับพลูฉลุเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะการเลื้อยพันเกี่ยวไป เรื่อยๆกับต้นไม้ที่เขาอิงอาศัยด้วย เราก็ควรจะมีเสาหรือหลักค้ำ ที่จะทำให้เขาพันเกี่ยวขึ้นไป มีข้อดีอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือถ้าเมื่อไหร่เขาได้มีโอกาสในการพันเกี่ยว สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ใบของเขาก็จะเป็นใบที่ค่อนข้างใหญ่ พลูฉลุที่ผมซื้อมาอันนี้เป็นซื้อมาได้ในราคาที่ ถูกมากๆนะครับ เพราะว่าเขาถูกปักชำแล้วก็ขายไม่ออกนะครับ เขาก็จะใบเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่พอเราได้มีโอกาสที่จะทำให้เขาพันเลื้อยเกี่ยวเดี๋ยวต่อไปเขาก็จะใบใหญ่ขึ้น พลูฉลุตามธรรมชาติเขาก็จะมีการแตกรากพิเศษที่ทำหน้าที่ในการเกาะเกี่ยวพัน กับต้นไม้หรือกิ่งไม้ออกมาตามข้ออยู่ตลอดเวลา ถ้าเราสังเกตเห็นตามที่ผมชี้ เราจะพบได้ว่าตัวรากเขาก็จะมีการแตกออกมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ทำหน้าที่ในการเกาะพันเกี่ยว พอยกต้นได้สักระยะหนึ่งเขาก็จะโอเอ็นกิ่งลงไปทำให้ทรงต้นไม่สวยงาม เราก็ควรจะหาหลักมาให้เขาพันเกี่ยวขึ้นไปนะครับ พลูฉลุต้นที่ผมถืออยู่นี้เป็นพลูฉลุที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกากลาง แล้วก็ทวีปอเมริกาใต้นะครับ เขาก็กระจายพันธุ์มาเรื่อยๆ จนในประเทศไทยเราก็มีเจ้าพลูฉลุประเภทนี้ปลูกด้วยครับสนนราคาของพลูฉลุที่ผมถืออยู่นี้ไม่แพงครับอันนี้หลักสิบเราก็สามารถที่จะซื้อหามาได้ แต่ก็จะมีพลูฉลุบางประเภทที่หายากๆแล้วก็นักเลงต้นไม้หรือท่านที่ชื่นชอบต้นไม้ที่มีกำลังทรัพย์ในการที่จะซื้อหาหน่อย ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ อันนั้นอาจจะขายกันเป็นใบ ตั้งแต่เริ่มแต่หลักพันจนถึงหลักใบละหลายหมื่นบาท อันนี้ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของทุกท่านที่จะมีนะครับสำหรับผมก็ มองเห็นความสวยงามและความน่าสนใจของใบ เราก็เลยเลือกที่จะปลูกเจ้า Monstera adansonii ต้นนี้นะครับ หรือชื่อไทยก็พลูฉลุนั่นเองครับภารกิจของผมในวันนี้จะทำอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือผมไปช่วยเจ้าพลูฉลุต้นนี้มาจากร้านขายต้นไม้ที่ซื้อกันเป็นประจำซื้อเหมามาก็ได้มาหกต้น วันนี้เราจะมาช่วยเขาในการที่จะ repotting ให้เขาไปอยู่ในบ้านใหม่ที่มีไซส์หรือขนาดของกระถางที่ใหญ่ขึ้น พร้อมกับเติมปุ๋ยนิดหน่อย แล้วในส่วนที่สองผมก็จะทำการใช้ไม้ค้ำในการที่จะทำให้เขาได้สามารถพันเกี่ยว ต่อไปได้ให้มีใบที่ใหญ่ขึ้นและทรงต้นที่น่าสนใจสวยงามขึ้นครับ ภารกิจแรกก็คือการย้ายกระถางพลูฉลุที่ผมซื้อมาค้างปีไม่มีการย้ายปลูกนะครับ เนื่องจากพลูฉลุเป็นไม้อิงอาศัยนะครับ เป็น Epiphytic ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งอาศัยต้นไม้ที่เขาเกาะเกี่ยวพันไปด้วย เขาไม่ได้ทำอันตรายกับต้นที่เขาไปอาศัยอยู่ด้วยนะครับ เขาเพียงแค่ขออาศัยเกาะตัวผิว เปลือกของต้นไม้ขึ้นไปในเพื่อรับแสงแดดอากาศเท่านั้นเองตัววัสดุปลูกที่ผมใช้ก็คือกาบมะพร้าวสับเราแช่น้ำซะก่อนเพื่อให้ความฝาดที่มีสารที่อาจจะไปชะงักการเจริญเติบโตของต้นไม้โดยการแช่น้ำไว้อย่างน้อยสักคืนหนึ่งนะครับอันนี้ก็มีแล้วแล้วในส่วนที่สองก็คือขุยมะพร้าวเพราะช่วงนี้ร้อนมากๆครับแล้วก็ความชื้นสัมผัสในอากาศก็ค่อนข้างแห้ง ผมก็ไม่ไว้ใจที่ใช้กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวเราก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะครับแล้วผมก็ เอาขุยมะพร้าวมาผสมคลุกเคล้าลงไปด้วย ได้จากอันนี้นะครับเราก็จะ ใส่ลงไปด้วยเช่นเดียวกันคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็เตรียมกระถางครับวิธีการก็ง่ายมากเราก็เอากาบมะพร้าวสับที่เราคลุกเคล้ากับขุยมะพร้าวใส่ลงไปใส่ลงไปเรื่อยๆให้เต็ม ก้นกระถางไว้ก่อนเพราะว่ากระถางที่เราจะปลูกเขาค่อนข้างเล็กครับ วันนี้ผมใช้กระถางทรงยาวทรงลึก ถึงแม้ว่าตัวเจ้าพลูฉลุเขาจะมีระบบรากตื้น แต่ว่าในอนาคตเราต้องการปักเสาค้ำลงไปเพราะฉะนั้นระยะของเสาที่ปักลงไปควรจะมีระยะรองรับพอสมควรเราก็เลยใช้กระถางทรงลึกนะครับหลังจากนั้นนำเอาพลูฉลุ เหมือนเดิมเลยเวลาเราจะเอากระถางออกนี่กระถางเล็กรูก็จะมีอยู่บริเวณด้านใต้นะครับเราก็ดันแต่จริงแล้วเขารากเขาแน่นมากครับดึงเบาๆก็ออกนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นว่าราก เดินเต็มเลยนะครับเราก็วางลงไปนะครับ วันนี้ผมจะปลูกกระถางละสองกอนะครับเราก็ใส่เขาลงไป เนี่ยง่ายมากเลยนะครับ จัดวางลงไปนะครับ ถ้าใครดูผมเป็นประจำก็จะทราบว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เราก็จะใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปด้วยนะครับสูตร สิบสาม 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 คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเท่าๆกันนะครับใส่ลงไปเลยไม่ต้องไปเขียมนะก็คือเขามีธาตุอาหารที่อยู่กับเขาน้อยการเติมลงไปก็เดี๋ยวทำให้เขาสดใสสดชื่นขึ้นหลังจากนั้นก็ใส่กาบมะพร้าวสับลงไป นะครับ จากนั้นเราก็จะเอาไปตั้งไว้ในพื้นที่ร่มรำไร นี่ก็ได้แล้วหนึ่งต้นนะครับเราก็จะไปปลูกต้นที่สองและสาม อย่างรวดเร็ว ต้นที่สามได้แล้วครับ ภารกิจที่สอง เราจะทำการปักไม้ค้ำลงไปในกระถางที่เป็นรุ่นพี่ของต้นที่ปลูกเมื่อสักครู่นะครับเพื่อให้เขาสามารถที่จะเลื้อยพันเกี่ยวได้ สำหรับไม้ค้ำยันก็ซื้อจากร้านขาย ต้นไม้นะครับแล้วก็ร้านค้าวัสดุก่อสร้างเจ้าใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้โฆษณาให้นะครับอันนี้ผมซื้อจาก Global House เขาก็ค่อนข้างจะขายถูกกว่าร้านทั่วๆไปจับต้องได้นะครับอันนี้ผมซื้อมาท่อนละสามสิบบาทเราก็ อย่าลืมเอาไปแช่น้ำสักคืนหนึ่งเพื่อให้เขาคลายความฝาดลงจากนั้นก็เอาก้านเนี่ยค่อยๆแหวกลงไปในกระถาง ค่อยๆดันลงไป เพราะว่าวัสดุปลูกของเราเป็นกาบมะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าวเพราะนั้นค่อนข้างจะดันง่ายหน่อยนะครับอย่าให้ชิดกับโคนต้นเดิมมากนะครับเพราะจะไปทำลายระบบรากเอาพออยู่เนาะแล้วก็ ที่สำคัญคือต้องแน่นพอสมควรนะครับหลังจากนั้นก็ ดันตัววัสดุปลูกให้แน่น นะครับ เพื่อที่จะประคองทรงต้นเขา นะครับให้เขา แน่นขึ้นในการที่จะค้ำยันต่อไปนะครับระยะแรกเรายังไม่ได้พันนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะพันเขาขึ้นไปแบบนี้นะครับประคองทรงต้นให้เขาพันไปด้วยกันตรงนี้นะครับ สำหรับลวดพันต้นไม้ก็มีขายนะครับสะดวกดีนะครับวิธีการก็ใช้ก็ง่ายมากเลย อย่ารัดแน่นนะครับรัดพออยู่พอคำว่ารัดไม่แน่นก็คือพอให้เขาได้มีทรงต้นที่แบบคลอนแคลนไปได้นิดหน่อยนะครับก็จะทำให้เขาสามารถที่จะพันเกี่ยวต่อไปได้ยิ่งพันยิ่งดีเพราะว่ายิ่งได้พันเกี่ยวไปใบเขาก็จะมีขนาดใหญ่โตแล้วก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นกว่าการปลูกเป็นไม้กระถางที่เราปล่อยให้เขายกต้นเพียงอย่างเดียวครับ สำหรับการดูแลรักษาเจ้าพลูฉลุนะครับ ต้นนี้ผมปลูกไว้พอสมควรแล้วประมาณสักสองเดือนแล้วเราก็จะเติมปุ๋ยละลายช้าลงไปให้เขาอีกสักเล็กน้อย หลายท่านถามมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยละลายช้าว่าใส่ในอัตราเท่าไหร่ผมจะขออนุญาตแลกเปลี่ยนในฐานะที่มีประสบการณ์ในการใช้เจ้าปุ๋ยละลายช้ามาพอสมควรนะครับปุ๋ยละลายช้ามีสารเคลือบเม็ดปุ๋ยอยู่การมีสารเคลือบตัวนี้มันก็จะควบคุมให้การละลายของเม็ดปุ๋ยทำให้ธาตุอาหารละลายออกมาอย่างช้าๆค่อยๆเป็นประโยชน์ต่อพืช ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีแบบทั่วไปเวลาเขาโดนน้ำนะครับธาตุอาหารก็จะละลายออกมาปริมาณเยอะมากเลยพืชจับไม่ทันครับแต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยละลายช้าเขาจะค่อยๆละลายออกมาเป็นประโยชน์ ก็ทำให้เขาค่อยๆกินทีละน้อยแต่บ่อยครั้งกินได้ทุกวันทำให้ไปส่งเสริมการเจริญเติบโตของเขาได้เป็นอย่างดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีเยอะครับทำร้ายโลกนะครับแล้วก็ใช้แต่พอประมาณนะครับแล้วก็ดูแลเขาให้เติบโตต่อไปสภาพแวดล้อมที่พลูฉลุชอบมากๆนะครับก็คือการอยู่ใต้ร่มไม้ใบบังแต่มีแสงจ้าเพียงพอแต่ถ้าในสภาพที่เราเอาไปวางอยู่ก็พยายามหลีกเลี่ยงแดดบ่ายให้ดีที่สุดนะครับคือไม่ให้โดนแดดบ่ายปะทะโดยตรงจะทำให้ใบไหม้ได้เพราะฉะนั้นพื้นที่ปลูกเลี้ยงที่เหมาะสมควรจะไปไว้ในพื้นที่ร่มไม้ใบบัง แล้วก็มีแสงสว่าง ฟุ้งพอสมควรเพื่อให้เขามีการสังเคราะห์แสงที่ดีขึ้นนะครับหากเราอยากรู้ว่าสภาพแวดล้อมที่วางอยู่เหมาะสมหรือเปล่าก็ให้ดูใบครับสีของใบเขามีความเขียวสดไหมถ้ามีความเขียวสดอย่างนี้ก็แสดงเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแล้วแต่ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้ในระยะแรกเนี่ยเขาขาดธาตุอาหารเพราะว่าเขาอยู่ในดินปลูกที่เป็นกาบมะพร้าวอย่างเดียวเพียวๆเลยไม่มีการเติมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักให้เขาเลยนะครับก็ทำให้เขายังขาดธาตุอาหารอยู่เดี๋ยวพอเราใส่ปุ๋ยละลายช้าเข้าไปเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะกลับมาเขียวเข้มเหมือนเดิม สำหรับการใช้งานในการตกแต่งนะครับก็นิยมนำไปใช้ในสวนในร่มนะครับก็ปลูกลงดินก็ได้ แล้วก็ปลูกเป็นไม้กระถางแต่ว่าจะปลูกในสวนที่ร่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นสวนร้อนชื้นที่ต้องการแสดงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ก็จะใช้เจ้าพลูฉลุไปปลูกในสวนร้อนชื้นเหล่านั้นแล้วก็ให้เกิดการพันเกี่ยวต้นไม้ไปก็สร้างความน่าสนใจของสวนได้เป็นอย่างดีเลยครับพลูฉลุเป็นไม้ยอดนิยมอีกต้นหนึ่งที่มีความน่าสนใจจากการที่มีใบเป็นหลุมหรือเป็นรูต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้พื้นที่สวนดูน่าสนใจมากขึ้น มือเย็น Studio เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้า อย่างถูกใจอุปนิสัยของต้นไม้เหล่านั้นเชิญชวนทุกท่านกด subscribe ตามมือเย็นไว้สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะได้รับสาระดีๆร่วมกัน และที่สำคัญหากท่านอยากจะรู้ว่ามือเย็นอัพคลิปใหม่ๆหรือยังให้ท่านกดกระดิ่งติดตามเราไว้ด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอพร้อมกับพลูฉลุขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันในตอนหน้าครับสวัสดีครับ